कि हम पबजी वालों के साथ दोस्ती करोगे तो शायद छोड़ देंगे, अगर दुश्मनी के बारे में गलती से भी सोचा तो बिना स्कोप के ओम से ठोक देंगे।
เปิดคลิป ภาพถ่ายแบบภาพยนตร์ของรถถัง วี ที สี่ วิ่งฝ่าฝุ่นในลานฝึกพร้อมเสียงดนตรีหนักแน่น เสียงบรรยาย ในสนามรบสมัยใหม่พลังการยิงเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป วันนี้ การรบต้องการความเร็วการอยู่รอดระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และการปรับตัวได้กับสงครามยุคใหม่ และมีรถถังไม่กี่คันที่ตอบโจทย์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับ วี ที สี่ รถถังหลักแห่งยุคใหม่ของจีน ณ ปี สองพันยี่สิบหก รถถัง วี ที สี่ ได้พัฒนาขึ้นไปอีกระดับนี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของจีนในตลาดอาวุธโลก และเป็นเครื่องจักรสงครามแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายเจ้าเก่าอย่างอเมริกา เยอรมันและรัสเซีย วี ที สี่ หรือที่รู้จักในชื่อ เอ็ม บี ที สามพัน พัฒนาโดยบริษัท โนรินโค หรือ China North Industry Corporation เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง มันเป็นรถถังยุคที่ สี่ ที่ออกแบบมาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ โดยดัดแปลงจากประสบการณ์ของรถถังไทเก้าสิบหก และไทเก้าสิบเก้า ของจีนเอง ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศที่ใช้งาน วี ที สี่ มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นไทย ปากีสถาน ไนจีเรีย หรือแม้แต่รวันดาต่างเลือก วี ที สี่ เพื่อยกระดับกองทัพของตน และนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาดูสเปคกันแบบชัดๆ วี ที สี่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ กำลังประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ทำความเร็วบนถนนได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ทุรกันดารได้ดีเยี่ยม ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ช่วยให้การฝึกและบำรุงรักษาง่ายขึ้นสำหรับประเทศผู้ซื้อ แต่ความเร็วจะไร้ค่าถ้าไม่มีความอยู่รอด วี ที สี่ มีเกราะคอมโพสิตแบบผสมรวมถึงเกราะระเบิดป้องกัน เอราเพื่อรับมือกับการโจมตีทั้งจากกระสุนเจาะเกราะและหัวรบจรวดแบบต่างๆ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเตือนภัยจากเลเซอร์ และระบบยิงควันอัตโนมัติที่สามารถเบี่ยงเบนจรวดนำวิถีให้พลาดเป้า แม้จะยังไม่มีระบบป้องกันแบบแอคทีฟสมบูรณ์เท่ารถถังอิสราเอลหรือ ที สิบสี่ อามาตาของรัสเซีย แต่ วี ที สี่ ก็มีชุดป้องกันรอบด้านที่เหมาะสม และคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย อาวุธหลักของ วี ที สี่ คือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่ยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังจากภายในลำกล้องปืนเอง เหมือนกับแนวคิดของรัสเซีย นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ที่มีภาพอินฟราเรดกลางวัน กลางคืนและระบบ Hunter Killer ที่ให้ผู้บังคับการและพลยิงสามารถเลือกและเป้าหมายได้อย่างอิสระ เพิ่มประสิทธิภาพการยิงในสถานการณ์ต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนได้พัฒนารุ่นอัปเกรดของ วี ที สี่ อย่างต่อเนื่องโดยเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้าขึ้น เกราะใหม่และเซ็นเซอร์ที่ดีกว่าเดิมรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีรายงานว่าเพิ่มระบบบริหารการรบแบบดิจิทัล และการเชื่อมต่อข้อมูลที่ดีขึ้น เพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ที่ใช้โดรนและระบบ เอ ไอ อย่างแพร่หลาย ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในผู้ใช้งาน วี ที สี่ ที่สำคัญกองทัพบกไทยเริ่มรับมอบรถถัง วี ที สี่ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อนำมาแทนที่รถถัง เอ็ม สี่สิบแปด และ เอ็ม หกสิบ รุ่นเก่าจากสหรัฐอเมริกาตอนแรกหลายฝ่ายยังไม่มั่นใจในประสิทธิภาพของรถถังจีน แต่หลังจากการฝึกใช้งานจริงความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจุบันไทยมี วี ที สี่ มากกว่า หกสิบ คัน และในปี สองพันยี่สิบหก มีการพูดถึงการเพิ่มจำนวนหรืออัปเกรดรถถังให้ทันสมัยยิ่งขึ้น หนึ่งในจุดเด่นของ วี ที สี่ คือความคุ้มค่ากับราคาราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์อเมริกา ซึ่งถูกกว่ารถถังอาบแรมหรือลีโอพาร์ดถึงครึ่งหนึ่งอีกทั้งยังมีแพ็กเกจการฝึกการซ่อมบำรุงและอะไหล่ที่ครบถ้วนจากจีน แต่อีกด้านหนึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่ยังเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ จีนไม่ได้ขายรถถังเพียงอย่างเดียว พวกเขาขายความร่วมมือทางทหาร ด้วยทุกครั้งที่ วี ที สี่ ถูกส่งมอบก็เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ระหว่างจีนและประเทศนั้นๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาและยุโรปในหลายภูมิภาคเริ่มลดลง แต่แน่นอน วี ที สี่ ก็ไม่ใช่รถถังที่ไร้จุดอ่อน นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่า วี ที สี่ ยังไม่มีประสบการณ์ในสนามรบจริง ซึ่งอาจเสียเปรียบเมื่อเทียบกับอาแบรมที่ผ่านสมรภูมิมาแล้วหลายแห่งนอกจากนี้คุณภาพของระบบออปติกและระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังไม่เทียบเท่ามาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ และในบางประเทศการจัดหาอะไหล่หรือซ่อมบำรุงอาจล่าช้าหรือขาดประสิทธิภาพ แต่ในแง่ของความคุ้มค่าไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า วี ที สี่ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดโลก ให้สมรรถนะรอบด้านทั้งความแรงการป้องกันและเทคโนโลยี ในราคาที่เข้าถึงได้ แอลมันยังมีผลทางจิตวิทยาอย่างมาก ประเทศที่เคยใช้รถถังเก่าๆจากสงครามเย็นวันนี้มี วี ที สี่ วิ่งในสวนสนามพร้อมระบบยิงกลางคืนและจรวดนำวิถี นั่นแปลว่า พวกเขาไม่ได้ล้าหลังอีกต่อไป เมื่อสงครามยุคใหม่เริ่มเปลี่ยนไปสู่สงครามโดรน การรบอิเล็กทรอนิกส์และระบบ เอ ไอ รถถัง วี ที สี่ คือหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ปรับตัวได้ และพร้อมเข้าสู่อนาคตแม้มันอาจไม่ใช่ ที่สุดของรถถังแต่ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักที่กำหนดอนาคตของสงครามภาคพื้นดิน ปี สองพันยี่สิบหก อาจไม่ใช่จุดสิ้นสุดขององค์การพัฒนารถถัง แต่มันคือยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน และ วี ที สี่ คือหนึ่งในผู้นำขององค์การเปลี่ยนแปลงนั้น ไม่ว่าคุณจะชมคลิปนี้จากกรุงเทพมหานคร อิสลามาบัดหรืออาบูจา วี ที สี่ ได้ก้าวข้ามคำว่า ของส่งออก ไปแล้วมันกลายเป็น นักรบระดับโลก อย่างแท้จริง ปิดท้าย ภาพซินลูเอตอรถถัง วี ที สี่ เรียงแถวบนเนินเขายามพระอาทิตย์ตก เสียงดนตรีค่อยๆจางลง เสียงบรรยาย นี่คือ Battle Beasts Thailand ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับสัตว์รบอันทรงพลังจากทั่วโลก ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากสนามรบ สวัสดีครับ